ในประโยคที่ว่าถ้าโลกนิยมมาแบบไฟป่า ก็ให้จุดไฟบ้านที่ดีไว้ต้อนรับ ไฟบ้านในที่นี้หมายถึงธรรมนิยมหรือเปล่าคะ
แน่นอนแล้วเราหมายถึงธรรมนิยม เป็นเหมือนกับการจุดไฟบ้านต้อนรับไฟป่า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อุดมคติทางการเมือง ถ้ามันเป็นวัตถุนิยมจัด หลับหูหลับตามันก็เหมือนกับไฟป่า เราก็ต้องมีไฟบ้าน คือที่มันดีกว่าอยู่ในอยู่ในการควบคุม เพื่อจัดได้เป็นระเบียบ ต้อนรับเขาไว้ แล้วก็เผาเชื้อ ที่ไฟป่ามันจะใช้นะให้เสร็จหมด ที่ไฟป่ามันมาถึงมันไม่มีเชื้อจะใช้มันก็ก็ดับไปเอง
แล้ว